มื้อนี้เอานิ่มสองห้างสิได้จักห้างครับมื้อนี้ อยู่เทิงๆพุ่นครับเห็นบ่พุ่น เทิงยัง ห้างใหญ่อยู่เด้อห้างนิ่ม เดี๋ยวลองตัดจากนี่ ตัดลงทางพุ่นลงเอายากครับพี่น้องต้องตัด ต้นไผ่ลง ปีนขึ้นเลยตัวนี้ปีนขึ้นไปตัดเอาข้างบนสัน อีกข้างหนึ่งอยู่พุ่นครับพุ่นสูงๆพุ่นเอาได้บ่บู้ห้างนั้น อันนี้เป็นพันเมฆ <laughs> พันเมฆ เดี๋ยวผมสิไปใส่เครื่องมือใหม่ครับเดี๋ยวผมไปหาเลื่อยมาเลื่อย
<laughs>
<laughs>
ต้องโดนควันโดนควันหน่อยๆก็ว่าเป็นหยัง
เอาแบบบ่ต้องล้มควันเลยมื้อนี้
สดสด
สดๆแบบบ่ต้องล้มควันเลย บ่ได้เอาง่ายๆเด้อครับพี่น้อง เอาห้างนิ่มอยู่ถึงต้นไผ่นี่ โอ้โห แตก
ห้างแตก
ผมต้อง
ไอ้ทรงอย่าฟ้าวห้างมันแตก
แตก เฝ้าเด้อตัวนี้ท่านส่ง โอ้ฟานส่งใจห้อนครับ ห้างแตกเลย แป๊บนึง
เดี๋ยว วิดแล้วมันวิดแล้ว วิดแล้ว
เดี๋ยวเข้า
ยก
อย่าฟ้าวไอ้ทรง
โอ้ ย
ห้างแตกเลยโอ้ยห้างบ่งามเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยา
มันห่างห่างแล้ว
โอ้ย
ห่างมันห่างแล้ว
ห่างออกผมบ่
มันมีแต่หัวน้ำ
โอ้ยเลยว่าพี่น้อง
หัวน้ำว่าแตกหรอก
มันส่งใจห้อน
หัวน้ำว่าแตกหรอก
โอ้ยยังมีน้ำอยู่ที่นี่
หัวน้ำว่าแตก
หัวน้ำยังมีอยู่
อันนี้มันห่างห่างมันซื่อ
ได้แล้วครับโอ้ โหแบบ โอ้ไม่เจ็บเลยครับนี่แค่นิดเดียว
ๆไม่เยอะวะ นี่หัวเดี๋ยว
นี่เขย่าเขย่าออก
หัวน้ำมีอยู่
นี่ครับไปถึงหัวน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับหัวน้ำอุ้ยออกไกลออกนี้จากมันเนี่ยเดี๋ยวมัน
น้ำ
ที่มันเจ็บขั้นเจ็บเลย
เดี๋ยวมันสิมา
เอาเดี๋ยวมาตัดนั่นเอง
หัวน้ำมีอยู่ได้อยู่หลายอยู่นี่ สร้างกล่อง มือกองใจอ่อนก็ว่า
มือกล่องใจห้อนครับ
ดึง
เอ้ย
มือกองใจห่อนเนาะมือกองดึงอีก
ใจห้างคุณก็ได้แล้วห้างสี่ก็สิได้อยู่ดอกอ้าย
โอ้ย
โอ้ไปฟันไอ้
โอ้ย
ไปฟันหัวน้ำมันพี่น้อง
โอ้ยหัวน้ำแตกครับ
โอ้ ยฟันหัวน้ำมัน
โอ้ยน้ำไหลหัวน้ำแตกเลย
ฟันหัว
ตัดไปตองมาตัดไปตองมาเดี๋ยวก่อน
ฟันหัวน้ำมันดิ
โอ้ ฟันถึกมีดบ่คม มีดบ่คมฟันอันนี้เลย ตรงที่เป็นน้ำมัน พูดอะ
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
ฟันหัวน้ำมันโอ้ยเสียดายเด้
มีดบ่คมเว้ย
เสียดาย
ได้เลย
ว่าจีโซ่ คือโซ่หัวน้ำเต็ม
โอ้ นี่ครับโอ้โหหัวน้ำ
ของแท้ครับของแท้
ของแท้ แท้ว่าเขาน้ำตาลมาใส่ป่ะ ว้าแซ่บแซ่บ
ครับครับ หวานครับกินแล้วก็อย่าลืมพากันไปเอายาเบาหวานด้วยครับ <laughs> หัวมัน สุดยอด
สุดยอด
ได้
เอาจังได๋เลยเนี่ยนี่ บีบรถเนาะ
โอ้จะไปบีบเว้ย
บีบรถ
ต้องใส่ถ้วย
เอาได้แล้วครับห้างหนึ่งอีกห้างหนึ่งเขาเอาอีกมั้งห้องเดียวนี่พอแล้วมั้ง
<laughs>
ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละ ไป
อยู่ไฮอยู่หน้าข้าเจ้าครับ <laughs> โมเมนต์หน้าเจ้าของนะครับ <laughs> ว่าก็ต้องเฝ้า <laughs> ต้องเฝ้าออก ก็เลยได้ห้างเดียว